สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องข่าวสารบันเทิงเช่นเดิมนะคะ วันนี้เป็นวันซ้อมกลุ่มปิดของโตเกียวมิวสิกนะคะ มีอะไรมาฝากเพื่อนๆเยอะแยะมากมายเลย วันนี้บอสบิ๊กทำถึงมากค่ะ เลี้ยงอาหารแบบอิ่มหนำสำราญเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศคู่จิ้นครูชินจังกับ ก้องวายุนะคะ คู่นี้มีอะไรตลกๆมาเล่าสู่กันฟังอีกค่ะ เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศกันนะคะ ก่อนไปฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ไว้ให้กับช่องข่าวสารบันเทิงของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชมคลิปภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
อ๋อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่
จ้ามาแจกเขามาจ้า
ไปยัง ไปอยู่ สวัสดีจ้าทุกคนน่ารักสวัสดีนะครับ กำไรล้วนๆไทย FC
ไปเนี่ย
ฮะ
คนเท่าไหร่
ก็ค้นหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หน่อยนะ ตอนนี้นะครับพี่น้อง บอสใจดีเป็นกันเองมากใช่ครับพี่น้องเป็นกันเราเป็นกันเองครับเราเป็นคนแบบ เราเป็นคน่
ใช
ไอ้ปอเขาสลับกองยังไงข่อยวิ่นหัว
แก ไม่เป็นสันจัง
เขาสลับกองยังไง
มันแบบฟิลเตอร์เนี่ย
บ่แมนมันสลับกองยังไง
อ๋อเขาเป็นอะไร
จากข่อยอยู่ซ้ายข่อยไปขวาจากข่อยอยู่ขวาอ้อนี่ดิ เออโอเคมาแล้ว
เอานั่น ล่าสุดตัวขอไปเกาหลีแล้ว
สวัสดีพี่บิมแบมนะครับ
ไปเกาหลีแล้ว
ครูชินจังทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วพี่ให้กำลังใจนะครับ ไม่เกี่ยงงานทำได้ทุกอย่างบอสบอกให้ไลฟ์สดก็โอ้ขอบคุณหลายๆครับพี่แบมแบม
เอา
เออไลฟ์สดโอเค ไปยังเกาหลีอ่ะ
มาจะพาไปเที่ยวมาเกาหลีเลย
ไปกับผู้ใดเนี่ย
ไปกับบอสสองคนกับพี่อุ้ยกับพี่ตุ๊กอีกไปเดือนธันวาครับตอนสิ้นปีจะไปเกาหลีกับพี่บอสแล้ว
โอเค ทีนี้น่ารักขอบคุณนะครับดูตลอดเลยขอบคุณนะครับตอนนี้นะครับ แนวอยู่แนวกินกับบ่อื่นได้พี่น้องจะว่าไอศครีมนะครับจะว่าก๋วยเตี๋ยวจะว่าอีหยังแน่นะครับบ่อื่นบ่อยากแนวกินนะครับ ไม่เคยติดตามใครเลยนะครับติดตามโตเกียวนี่แหละขอบคุณครับ
น่ารักมาก
ยูริมาซ้อมบอกครูชินจังมาอยู่นะครับน้องยูริกับครูจุนนี่แล้วก็พี่น้ำอุ่นก็มาแล้วนะครับพี่น้องมาครบสุขคนแล้วเมื่อนี้นะครับได้เห็นบนเวทีแน่นอนเลยบัตร129 บาทเท่านั้นนะครับพี่น้องฝากบัตรซื้อตัวเนเด้อนะครับให้กำลังใจทีมงานโตเกียวมิวสิก ดูตลอดค่ะมีโอกาสเดี๋ยวไปให้กำลังใจอยู่หน้าหานะคะ ครับผมยินดีด้วยครับไก่ยุ่ใส่กับไปให้กำลังใจเลยเด้อ
ทำไม
ติดตามทุกวันทุกคลิปคนในวงจ้าขอบคุณครับพี่น้องฝากเป็นกำลังใจฝาก คอยรู้สึกว่าคอยนานในระยะตั้งไรบัว ไอ้ก้อง ไอ้ก้อง ไอ้ก้องกองอายุ กองอายุ
ชิโมอยู่
ทำหมูเยอะไอ้ก้อง มาไล่สดมาพี่มาเขาทักทาย FC ไม่เครียดจากบาทดูใกล้ไปยังแก้วไปถิ่มเขาบ้านนะ โตเกียวน่ารักทุกคนขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ23เจอกันครับเจอกันครับ23ที่ใส่ไก่ปอก มี
โอ้โห
อันล้ำสิ่งโตเกียวเปิดวงผู้จุนีแมนครับพี่น้อง
บ่หอนหรอกมันหิว
หมอลำสมัยใหม่ติจ้าบอกเคยเห็นก็ได้เห็นเนอะแมนครับพี่น้องนี่มาแล้วพญาเซิงมาแล้ว
ข่อยสั่งเจ้าอยู่เด้ครูชินจัง
ข่อยก็สร้างเจ้าข่อยซื้อปิ้งไก่มาให้เพียงเจ้าจังไปยังกิน
บ่
คนไปยัง
เจ้าซื้อมาให้ข่อยก็จริงแต่ว่าเจ้ากินก่อนข่อย
กินก้อนเจ้าก็กินที่หลังได้แต่ว่าเจ้าบ่ก้อนที่จะไปทิ้งแบบนั้น
บ่ เจ้ากินสิเบิดแล้วเจ้าจะมาเอิ้นข่อย
เจ้าค่าตะเหรียญโทรศัพท์อยู่หันเพิ่นค่าตะเหรียญโทรศัพท์อยู่
เป็นหยังคือเป็นจังซั่น กินสิเบิดแล้วจะมาเอิ้นข่อยบ่ได้ว่าซื้อมาฝากซื้อมาฝากมันต้องหากันกิน มันบ่แม่นเฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่มันเอิ้นถูกเอาเผากิน บ่ได้มาซื้อมาฝาก
เครียด เอากระซื้อมาฝากคนนั้นตัวเดียวนี้
คนมันเครียดไปที่นี่มันมาซื้อมาฝาก ถ้าซื้อมาฝากมันต้องหากินกันพร้อมกัน
เอามันเฮ็ดเวียกหลายอย่างมันก็ต้องฟ้าวกินฟ้าวไปเฮ็ดเวียกสิมานั่งถากัน
กินสิเบิดแล้วจะมาเอิ้นว่าเออซื้อมาฝาก
สิมานั่งถากันมันสิได้เฮ็ดแนวอื่นติผู้ใดว่างก็ต้องกินก่อนบ่แม่นว่าสิมานั่งถากันอยู่นี่มันบ่แล้วง่ายเด้
ไปทางคอยเครียดแล้วคอยบ่ยอมไปแท้ละมึง
<laughs> จะไปจะเอาไก่ไปถิ่แหม่พี่น้องเขาซื้อไก่มาถุงบักใหญ่นึงแหม่
เป็นจังไดกินอยู่สามคำ
เนาะ นายหลาย
แล้วเบิ่งหนังไก่ตัวบักไงนึงเพิ่นหลอกกินแต่หนังเบิดร่วมพวกแซ่บๆเพิ่นกินเบิดเพิ่นจงไว้แต่เอือกมันซุ่มมันพวกกันแก่ๆนะพี่น้อง เบิ่งที่ล่ะความ หักความเมตตาจาก
เอา
อ้ายคนนี้
ข่อยกระจงไว้เจ้ามันก็ถือต้องแล้วข่อยก็เอาไปเจ้ากินแล้ว
เนี่ยแซ่บๆกินเบิด เหลือไว้แต่เอือกพี่น้อง
เอา
เหลือไว้แต่เอือกไก่ผู้ใดสิอยาก
มันอยากกินอะไรคือกันอะไรจะเย็ดเรียกไรทอง
แล้วบางเดียวก็กินเบิดก่อนเฮาแล้วมันกินเฮาแก่แก่เหลือแต่ข้าวเหนียวเครื่องถุงพี่น้องข้าวเหนียวเครื่องถุงมันก็จงไว้เฮา ไก่ไม่แต่เอือกผู้ใดสิอยาก แล้วบางช่วงแซ่บๆกินเบิด
ข่อยก็มากินหนังเนาะ
ซุ่มหนังซุ่มนัวๆมันน่ะกินเบิด ซุ่มปีกซุ่มมันน่องซุ่มหนังมันน่ะ กินเบิด จงไว้แต่หน้าเอิกมันน่ะซุ่มหล่อนๆน่ะ ไม่ค่อยว่าหล่อนไหล
<laughs> เอา กะเจ้ามาซาอีแม่พ่อได้บ่อยเจ้ามาซาสั่นข่อยเอิ้นกินเขาแต่ว่าหลายรอบเจ้าคือมาเจ้าคือมาซาแท้ เขาเอิ้นกินบักหลาย
บ่ ขั้ นสิว่าซื้อมาฝากกันมันบ่มันซื้อมาฝากมันเบิดกำลังใจละซื้อมาฝากซื้อมาฝากอยู่ก็จริงแต่ว่าเป็นอย่างคือบ่ถ่ากันก่อนคือบ่โทรมาในฮอดใส่แล้วถ่ากินเขาอยู่เด้อก็คือบ่ว่าอันนี้ยัดมาฮอดยัดใส่บาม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 อันซุ่มแซ่บๆมันนัวๆมันแนวแซ่บๆนะเพิ่นก็สันก่อนเบิด จงไว้แต่ในเอิกมันไก่เนาะไก่เบิดโตจงไว้แต่ในเอิก
จะสี่กับว่าเนาะพี่น้อง มาหอดแล้วหิวเขาดอมเฮากะยานได้เห็นนั่นเห็นนี่มันบ่ล่ะครับ หาเอิ้นไปซ่อม
เฮ็ดหยังอยู่บ่ได้เฮ็ด
<laughs> บ่กะหาเพิ่นเอิ้นไปซ่อมเพิ่นไปประชุมมันสิได้กินบ่เขาแล้วนะ
ท่านสิมาแก่ตัวมาแก่ตัวมันฟังบ่ขึ้นดอก
เอา
เบิ่งตี
ทรงผม
ไก่ตัวบักไง ซุ่มดากซุ่มเอวซุ่มข้อมันกินจนเบิด ซุ่มหนังซุ่มเนื้อซุ่มมันซุ่มมันแนวนัวๆ กินเบิด จงไว้แต่เอือกไก่
เจ๊ เพิ่นเครียดไร
จงไว้แต่เอือกไก่
เพิ่นเครียดไรครับบอสว่าเขา บ่ถ่ากินเขาน้ำเพิ่น เครียดว่าสะท้อนว่าบ่ได้กินหนังไก่
คนมัน เครียด
ไปหายางเฮือนยื่นเปียง ไปหายาง กรีนโทรศัพท์สวัสดีครับสวัสดีครับยอดเปียง ยามอื่นกินบ่หูจักมันกินไหม
บ่ เห็นว่าฮอด
ยามอื่น
เขาก็ไล่งานพี่ไล่งานน้อง หาคอยทำนี่มันสิเป็นหยังอยู่บ่
ไปหิวเขาเนาะก็อย่าซะซวยแล้วแหล้ว
มันยังซื้อมาฝากเขามันยังเป็นห่วงเป็นหยังเขา มันบ่คือหรอกพี่น้องวันนี้ มันบ่แม่นล่ะ
เปียก็จะบ่แม่นเจ้าบ่เขียนว่าโคไม่ข่อยยังคักแน่แถวภาษาใกล้จะซื้อข่อยซื้อไม่เจ้าแบกขายก็เป็ดหน่อยก็ได้ตัวเดียวเนี่ย
เดี๋ยวมาบอกคือข่อยเอาดินยัดเอวดังเลย
ภาษาใกล้จะซื้อเจ้าบ่ได้กินมื้อนี้เจ้าก็ได้กินมื้อรุ่นอีกข่อยซื้อมาสู่กินอีกก็ได้